อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่จะต้องมีการเข้าไปช่วยเหลือนะคะก็คือในเรื่องของฟืนไฟอัคคีภัยต่างๆเพราะว่าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมักจะทำให้เกิดความเสียหายค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะทางด้านของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 ได้มีการเดินทางไปมอบสิ่งของนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะจากอัคคีภัยที่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนนะคะกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 ได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ลงพื้นที่ไปมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ที่จำเป็นนะคะให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุอัคคีภัย ที่บ้านเลขที่ 72 หมู่ที่ 10 บ้านหนองตะโก ตำบลตะเคราะห์อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะโดยทางด้านของนายเวิร์นทองรอดอายุ 65 ปีนะคะเป็นเจ้าของบ้านและกันเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่าเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยได้เข้าไปพบปะพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุในครั้งนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นบ้านพักอาศัย2ชั้น ครึ่งไม้ครึ่งปูนครับได้รับความเสียหายทั้งหลังทรัพย์สินเสียหายทั้งหมดนะครับส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวน โอกาสนี้เองเนี่ยเตือนพี่น้องประชาชนเลยนะครับให้ระมัดระวังการเกิดไฟไหม้บ้านได้เนื่องจากช่วงนี้มีอากาศที่ร้อนครับเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องตรวจสอบให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเมื่อไม่ใช้ก็ต้องมีการถอดปลั๊กทันทีอันนี้ต้องแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทุกคนเลยบางทีเนี่ย
ค่ะ
ปลั๊กไฟที่เรารู้สึกว่าเราชาร์จบ่อยๆอย่างเช่นพวกสายชาร์จโทรศัพท์
อืม ค่ะ
หรือว่าพัดลมเนี่ยเวลาที่เราเสียบคาไว้เฉยๆเนี่ยคือมันทำงานตลอด
ทำงานตลอดเวลา
ในตัวมิเตอร์ของเขานะครับคุณผู้ชมถ้าคุณไปจับเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันร้อน
ค่ะ อืม
เอาเป็นว่าถอดทุกครั้งหลังใช้นะครับ
ค่ะ แล้วก็เมื่อออกจากบ้านและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือวันพระหรือว่าจะไหว้อะไรแบบนี้เรื่องของฟืนไฟการจุดธูปจุดเทียน
ครับ
อันนี้ก็สำคัญบางคนจุดธูปก่อนไหว้พระก่อนแล้วออกไปตลาดกลับมาเพลิงไหม้บ้านเลย
หมดทั้งหลังนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ